นี่เป็นวีโก้นะคะวีโก้ 2.7 ค่ะวีโก้เบนซินนะคะรถคันนี้มีแก๊สค่ะนะคะติดแก๊สมาติดแก๊สหัวฉีดนะคะ ติดตั้ง P-SAVE ได้เลยนะคะเพราะว่าของเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรแค่เพิ่มอากาศนะคะเพราะรถมันต้องใช้อากาศน้ำมันผสมตัวอยู่แล้ว พ่อขอของหน่อย ขอดูตัวอย่างของพ่อ รุ่นนี้นะคะ 2.7 มันจะเป็นท่อตรง3ท่อนนะคะ เนี่ยค่ะเป็นท่อตรงแบบนี้นะคะท่อตรงมา แล้วก็ต่อเข้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นท่อเรียง3ท่อนเลยซื้อไปใส่เองได้ใส่ง่ายค่ะนะคะคลายแคมออกมานะคะคลายแคมออกมาแค่นี้เองนะคะ P-SAVE ค่ะตัวละ600 บาทค่ะ วีโก้ 2.7 Fortuner 2.7 นะคะใส่ได้3ตัวหน้าเครื่องค่ะลักษณะทรงตัวจะแบบนี้นะคะสามารถซื้อไปบีบสวมใส่ได้มันบีบได้เห็นไหมคะสปริงตัวพอใส่เข้าไปปุ๊บก็ดึงขอบล็อกเลยนะคะ มีขอบล็อกค่ะมีรหัสตอกนะคะมีคลิปวิดีโอแทบจะทุกรถทุกรุ่นแล้วค่ะสามารถซื้อไปสวมใส่แต่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้สาขาก็สั่งของกับสาขาแล้วนัดติดก็ได้นะคะแต่ติดกับสาขาจะมีค่าแรง200 บาทนะคะที่นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแค่บีบสวมนะคะไม่ดัดแปลงอะไรเลยนะคะจะมีขอบล็อกพอดีนะคะขนาดจะตรงรถตรงรุ่นของเขาเลยนะคะตรงไซส์ของเขาเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะดูว่าใส่ยังไงทักไปทาง inbox ข้อความเพจเลยนะคะแอดมินเขาจะส่งคลิปส่งภาพให้นะคะว่าใส่ยังไง นะคะแค่บีบสวมค่ะไม่มีหมดอายุด้วยนะคะราคาตัวละ600 บาทจำนวนตัวการใส่แตกต่างกันอันนี้เป็นเครื่องเบนซินมีแก๊สเห็นแล้วนะคะ ใช้ได้ค่ะติดร่วมได้นะคะช่วยให้แก๊สมีกำลังด้วยนะคะแล้วถ้าตอนเป็นน้ำมันก็ช่วยให้มันมีกำลังขึ้น นะคะไหลลื่นดีขึ้นพุ่งทะยานตัวดีขึ้นหายอืดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นรถดีเซลก็ช่วยลดควันดำนะคะรถหายสั่นด้วยถ้ารถเก่ารถพวกนี้ส่วนมากเป็นรถระบบไฟฟ้าแล้วมันรอรอบเนาะอยากหายรอรอบนะคะกดแล้วไปจริงนะคะไหลลื่นมีกำลังตีนต้นมาไปไหลลื่นใส่ P-SAVE ได้เลยแค่ติดสวมเสริมใช้เวลาไม่นานค่ะเนี่ยถ้าอย่างคันนี้15 นาทีก็เสร็จแล้ว